ลงกระโต๊ะอะคอกูอยู่เงี้ยไอ้เหี้ยแบบเราจับกดโคตรแรงอะพักพี่ก็ลุกขึ้นมาสะบัดพักกระเด็นปุ๊บเพื่อนพี่มาผลักจะต่อยกูง้างมันแล้วจับคอเสื้ออาจารย์อยู่เงี้ยเฮโยก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอ็คสมชื่อครับ ก็กราบสวัสดีสวีดัตคุณผู้ชมเด็กๆน้องๆหนูๆที่น่ารักทุกๆคนด้วยนะครับก็สำหรับวันอาทิตย์อย่างนี้นะครับก็ต้องมาพบกับพี่ตามเคยนะครับสำหรับคลิปเล่าเรื่องนะครับตบมือเลยครับรออะไรอะเออก็สำหรับเรื่องราวในครั้งนี้นะครับที่พี่จะนำมาเล่านั้นก็คือตอนแรกอะพี่ก็กะว่าจะไม่เล่าเว้ยเพราะว่ากูกลัวโดนดราม่าครับ <laughs> แต่ว่ามีน้องท่านหนึ่งนะครับคอมเมนต์มาใต้คลิปของพี่นะครับคือหลายรอบแล้วคอมเมนต์ว่าพี่ครับเล่าเรื่องตอนที่พี่เกือบมีเรื่องกับอาจารย์เดวิดหน่อยครับเออซึ่งตอนนั้นอะพี่เคยได้พูดไปใช่ไหมในตอนที่พี่ไลฟ์สดใน TikTok อ่ะว่าพี่อะเคยเกือบมีปัญหากับคุณครูถึงขั้นที่แบบจะต่อยกันเลยอะเพื่อนพี่นี่แบบจะลุมเซิงแล้วอะบอกเลยอะตอนนั้นอะเออแล้วก็มีน้องครับเขาก็จำได้ครับจำได้แม้กระทั่งชื่อครูอะมึงคิดดูดิจะไม่ให้กูเล่าได้ไงจริงไหมเออพี่ก็เลยอ่ะเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังแล้วกันนะครับ <laughs> ก็คือเรื่องราวในครั้งนั้นใช่ไหมคือพี่อะคุยเว้ยแล้วคราวเนี้ยอาจารย์อะเขาครั้งแรกก็มาเตือนครับแต่ว่าถ้าอะไรก็ไม่รู้ครับคือเขาจับกด พี่จับกดลงโต๊ะอ่ะเออคือจังหวะนั้นพี่ก็บอกเลยว่ากูโคตรวิบเลยแล้วคือมันเจ็บอะครับแล้วก็มีอีกอาจารย์คนนี้แหละคนเดิมเลยคือเขาลงโทษพี่ไงให้พี่วิดพื้นจนแบบแขนพี่แบบล้าแบบจนกระทั่งแบบแขนใช้งานไม่ได้อะคือเข้าใจไหมเหมือนเหมือนกูแขนขาดอะเออ เออคือแบบอาจารย์แม่งโคตรโหดเลยอะก็เดี๋ยวเรื่องราวในคลิปนี้ครับจะเป็นยังไงนะครับก็ก่อนที่จะไปฟังนะครับพี่ก็ขอเตือนเลยนะครับว่าพฤติกรรมนี้มันไม่เหมาะสมนะครับน้องๆอย่าไปทำตามนะครับเพราะว่าคุณครูเขาก็ก็ต้องนั่นอย่างนั้นเราก็ต้องเข้าใจกับคุณครูฝรั่งนะคือแนวสอนเขาก็ไม่เหมือนกับของครูไทยอย่างนั้นนะแต่ว่าอย่าไปทำตามพี่นะครับเพราะมันเป็นพฤติกรรมที่ไม่ดีนะครับและไม่เหมาะสมเลยนะครับจะทำให้เรากลายเป็นเด็กไม่ดีนะครับให้พี่ไม่ดีคนเดียวพอแล้วกันนะครับน้องน้องๆอย่าทำตามนะอ่ะก็เรื่องราวในครั้งนั้นจะเป็นยังไงนะครับก็ก่อนที่จะไปฟังนะครับก็เหมือนเดิมนะครับกดไลค์กด subscribe ให้พี่ด้วยนะครับแล้วก็คลิปนี้นะครับพี่ขอ หนึ่งพัน ไลค์นะครับโอเคทำให้พี่ด้วยนะครับน้องๆเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ทำคลิปเล่าเรื่องต่อไปนะครับโอเคก็เดี๋ยวไปรับฟังรับชมกันเลยแล้วกันนะครับยาฮู อ่ะโอเคครับผมทำไมหน้ากูเป็นข้าวแต่ว่าเดี๋ยวนะขอรถไฟก่อน อ่ะโอเคครับผมก็เดี๋ยวพี่ขอย้อนเวลากลับไปตามเคยนะครับตอนนั้นก็ต้องย้อนกลับไปพี่ขอย้อนกลับไปตอนมสองก่อนดีฟ่าเพราะว่าตอนมสองอ่ะก็มีอาจารย์ต่างชาติท่านหนึ่งเหมือนกันที่มีแบบการสอนที่แบบแปลกๆมีการลงโทษแปลกๆอ่ะเออคือแบบเป็นคุณครูที่แปลกชิบหายเลยที่พี่เคยเจอมานะเขาชื่อว่าอาอาจารย์ไม้ครับซึ่งโรงเรียนผมตอนนั้นเขาก็น่าจะรู้จักชื่อเสียงเรียมนามเขาอยู่พอสมควรนะครับเพราะว่าเขาเป็นครูที่แบบสอนสอนน่ารักน่ารักครับแต่ว่าวิธีการลงโทษแม่งโคตรโหดไอ้ห่าคือแบบตอนพี่ไม่เคยเจอครับว่าเฮ้ยการสอนของเขาคือแบบสอนน่ารักจัดเลยเหมือนสอนเด็กอนุบาลอะแต่ว่าการลงโทษของเขาที่แม่งโหดชิบหายเหมือนกูแบบไปฝึกรอดอไอ้เหี้ยแล้วก็ลักษณะของอาจารย์ไม้เนี่ยเขาก็จะเป็นฝรั่งที่แบบตัวใหญ่ๆตัวอ้วนนะตัวใหญ่ๆสูงสูงสูงเลยน่าจะสูงมาร้อยแปดสิบกว่าเขาน่าจะเป็นคนอังกฤษแท้ๆเลยนะอืมแล้วก็เขาจะหัวล้านๆแล้วก็เวลาที่แกมาสอนเขาก็จะสะพายกระเป๋าเว้ยกระเป๋าใบใหญ่ๆอะกระเป๋าแบบเหมือนกระเป๋าเดินทางอะเออนั่นแหละเขาก็จะสะพายมาแล้วก็ในกระเป๋านั้นเขาก็จะมีแบบของที่จะเอาไว้สอนก็เป็นแบบพวกของเล่นอะไรเงี้ยที่เอาไว้สอนอะเออ คือแบบเขาจะพกของเล่นอะไรมาสอนนะทุกครั้งทุกคาบเลยแล้วแกก็จะใส่หมวกเออเป็นหมวกประจำอะเหมือนเป็นหมวกแบบอะไรวะหมวกวิศวะเออไอหมวกขาวๆอะ <laughs> นั่นแหละเขาก็จะใส่มาเป็นประจำครับจะเป็นลักษณะของเขาแล้วพอเวลาแกเดินเข้าห้องมาใช่ไหมแกจะเสียงดังคือผมพอบอกว่าอาจารย์ไม้เนี่ยจะเป็นคนที่แบบเสียงดังครับวิธีการสอนของแกก็จะเสียงดังๆหน่อยนะฟังชัดเจนเลยแกเดินเข้ามา เป็นเอกลักษณ์ของเขาเลย เขาก็จะมาฮัลโหล ไอ้เหี้ยเดินเข้ามาถึงแล้วก็แหกปากอย่างเงี้ยมันเข้าใจไหมคาบแรกที่กูเรียนกับแกนี่กูงงเลยว่าอะไรวะไอ้เหี้ย อยู่ๆมาแม่งแหกปากฮัลโหล ฮัลโหลยาวเลยเออกูก็งงไอ้เหี้ยแล้วพวกกูก็ขำครับตอนแรกก็ขำยังก็ยังไม่รู้นิสัยของแกนึกว่าเขาจะเป็นคนตลกตลกเฮฮาอะไรอย่างงี้ก็เรียนแกไปพอเรียนไปสักพักหนึ่งแล้วก็วิธีการสอนของแกเขาก็จะมีพ็อปมีของเล่นมีอุปกรณ์ต่างๆแบบกล้วยอะไรเงี้ยส้มอะไรก็เออเขาก็จะมีลูกบงลูกบอลมาให้เล่นลูกบอลซีซี่อย่างเงี้ยเขาเจ้าก็จะมีเกมให้เล่นครับเออคือวิธีสอนของแกคือแบบเป็นวิธีสอนที่ดีนะเออก็น่าสนใจอะเออทำให้เราแบบเข้าใจภาษาอังกฤษมากขึ้นอะไรประมาณนั้นแต่มันมีแต่ไงวิธีการสอนของแกคือน่ารักนอมแนมเหมือนสอนเด็กอนุบาลจริงไหมแต่ว่าการลงโทษของแกนี่คือแบบโอ้โหแม่งเหมือนกูฝึกรอดออะไอ้เหี้ยแค่แบบคุยนิดเดียวอะคุยแบบนิดเดียวมีเสียงมาแอะนึงอะโดนครับโดนลงโทษคือแบบเฮ้ยทำไมมันเคร่งอะไรขนาดนั้นเลยวะเออคือแบบการสอนของแกก็แบบน่ารักน่ารัก แต่ว่าการลงโทษของแกนี่แบบโคตรโหดเขาเคยลงโทษเพื่อนผมอะแบบว่าให้ยืนทั้งคาบอะแต่ว่าไม่ให้ยืนธรรมดานะให้ยืนแบกเก้าอี้เอาเก้าอี้ไว้บนหัวเงี้ยแล้วก็แบกไว้เงี้ยแล้วมึงคิดดูอะมันไม่ใช่ของผมมันไม่ใช่เก้าอี้พลาสติกนะโรงเรียนผมตอนนั้นมันเป็นเก้าอี้ไม้ครับแล้วไม่ใช่ไม้แบบเบาๆนะไม้แบบโคตรหนักเหมือนไม้ตันนะไม้สีดำๆไม้ตันนะแบบโหหนักจัดเลยไอ้ไม้ห่า แบกยืนอยู่เงี้ยทั้งคาบบางคนนะเขาให้เอาโต๊ะอะมึงคิดดูว่าโต๊ะนักเรียนอะไอ้ชิบหายขึ้นมาบนหัวแกแบกโต๊ะนักเรียนทั้งคาบยังโหดเลยเออคือแบบกูงงเลยตอนนั้นแบบเอ้ยทำไมบทลงโทษของแกโหดจังวะแล้วซึ่งตอนนั้นนะผมกับเพื่อนๆก็แบบไม่ค่อยชอบเรียนกับแกแล้วเพราะว่าแกโหดอย่างงี้ไงส่วนมากผมก็จะโดดไงมีบางครั้งก็แบบกระโดดออกหน้าต่างเลยพอเวลาอาจารย์ไม้เขาเข้ามาเขาก็จะเช็คชื่อก่อนพอเช็คชื่อเสร็จปุ๊บพวกผมกระโดดออกนอกหน้าต่างครับซึ่งตอนนั้นผมอ่ะจะนั่งแถวข้างหน้าต่างครับพอเช็คชื่อเสร็จปุ๊บผมก็กระโดดออกนอกหน้าต่างเลยครับกับเพื่อนเออแล้วเขาก็ไม่ตามด้วยนะเออคือแบบก็ก็ช่างมัน <laughs> อะไรเงี้ยเขาก็ปล่อยไปครับก็ไม่ตามซึ่งตอนนั้นผมจะโดดบ่อยครับคาบอาจารย์ไม้เนี่ยเออคือแบบแกโหดจริงขนาดผู้ยงผู้หญิงนี่แบบคือโดนหมดอะครับการลงโทษของแกนี่โหดมากครับบีบคงบีบแขนอะไรเงี้ยจะเป๊ะจะเป็นผู้ชายที่เป๊ะมากครับกับสำหรับการสอนอะไรเงี้ยคือระเบียบชิบหายเลยอะเอออาจารย์ไม้นะจำได้เลยครับโหดจริงเคยมีปัญหากับนักเรียนนี่แบบโคตรเยอะอาจารย์ไม้เนี่ยถ้าจำไม่ผิดนะเออผมก็จำไม่ค่อยได้แล้วซึ่งจริงๆแล้วอ่ะพี่เป็นคนที่ชอบเรียนภาษาอังกฤษกับครูต่างชาตินะเว้ยตอนนั้นที่พี่เรียนประถมใช่ไหมก็จะมีเป็นอาจารย์คนหนึ่งครับเป็นครูต่างชาตินี่แหละเป็นคนเอ่อรัสเซียสอนภาษาอังกฤษชื่อจีน มึงงงไหม เขาชื่อคุณครูจีนครับเป็นคนรัสเซียสอนภาษาอังกฤษไอชิบหาย เออซึ่งคุณครูคนเนี้ยแกเป็นครูที่น่ารักมากครับเขาสอนผมตั้งแต่ผมเรียนเรียนประถมอะใครจำคลิปนั้นได้ว่าที่พี่เอาแบบที่ฉีดมดอะไปแกล้งคุณครูอะเออก็คือคุณครูคนนี้แหละที่พี่ไปแกล้งอะผมกับแกจะสนิทกันครับแล้วเขาก็ได้มาสอนพี่ด้วยครับที่โรงเรียนตอนมัธยมสอนมหนึ่งมั้งถ้าจำไม่ผิดนะซึ่งเขาเป็นอาจารย์ผู้หญิงไงวิธีการสอนเขาก็จะต่างจากคุณครูผู้ชายก็คือเขาจะใจดีครับแล้วก็ถ้าเป็นเรียนกับคุณครูไทยเนี่ยค่อนข้างที่จะดุครับอ่านไม่ได้ตอบไม่ได้นี่คือแบบจะตีจะเคกูอย่างเดียวเลยจะให้กูเคกโต๊ะจะให้กูมุดโต๊ะอย่างเดียวเลย <laughs> คุณครูไทยเนี่ยเอออ่ะแล้วก็มาถึงคุณครูที่เป็นประเด็นกับพี่นะครับที่พี่ได้เกริ่นไปตอนต้นคลิปตอนนั้นเป็นช่วงตอนมสามครับซึ่งตอนมสามนั้นพี่ก็เริ่มแบบเกเรแล้วแบบเด็กเออง่ายๆเลยมสองมสามแล้วพี่เคยบอกไปหลายคลิปแล้วว่าตอนช่วงมสองมสามนี่แบบโคตรพูดได้เลยว่าเป็นเด็กคนหนึ่งเลยครับซึ่งตอนนั้นก็ขึ้นมสามไปปุ๊บแล้วก็จะมีคุณครูต่างชาติท่านใหม่เข้ามาซึ่งอาจารย์ไม้ตอนนั้นผมจำไม่ได้แล้วว่าเขาได้โดนออกไปหรือเปล่าหรือว่าเขาลาออกนะผมก็ไม่แน่ใจนะอาจารย์ไม้ตอนนั้นนะผมก็เลยต้องมาเรียนกับอาจารย์ต่างชาติคนใหม่อีกคนหนึ่งครับซึ่งอาจารย์คนนี้เขาชื่อว่าอาจารย์เดวิดครับลักษณะของเขาก็จะเป็นอาจารย์ผู้ชายสูงไม่มากครับน่าจะสูงประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกว่าๆนะผิวขาวหล่อเลยคือแบบหล่อเลยครับอาจารย์เดวิดคนนี้แล้วก็วิธีการสอนของแกก็จะสอนเหมือนครูปกติทั่วไปครับไม่ได้มีการเล่นเกมไม่ได้มีอะไรก็คือสอนภาษาอังกฤษทั่วไปอ่ะแล้วพอคราวนี้พี่ก็ได้เรียนกับแกไปสักพักหนึ่งนะครับแล้วก็มาถึงวันเกิดเหตุเลยแล้วกันนะครับเป็นเหตุการณ์แรกนะครับอันนี้พี่กับแกมีสองเหตุการณ์ครับจะมาเล่าในครั้งนี้นะเหตุการณ์แรกก็คือตอนนั้นนะพี่คือคุยกับเพื่อนครับคือเอาง่ายๆเลยพี่คุยกับเพื่อนยิ่งแบบคุณครูต่างชาติด้วยเรายิ่งแบบไม่ค่อยเรียนเท่าไหร่ก็คือไม่ค่อยได้มีความเกรงใจอะเออถ้าแบบเป็นคุณครูไทยเขาก็ยังด่าเราได้ไหมแต่นี่แบบคุณครูต่างชาติแล้วก็อาจารย์เดวิดแกก็ไม่ไม่ได้โหดเหมือนอาจารย์ไม้ไงพี่ก็มีแบบคุยเล่นกับเพื่อนอะไรเงี้ยก็ก็วันนั้นก็น่าจะเล่นเสียงดังแล้วครับก็คือเขาเรียนกันอยู่แล้วพวกพี่ก็เล่นกับเพื่อนเสียงดังเว้ยแล้วคราวนี้อาจารย์เดวิดเขาก็เดินเข้ามาครับผมก็เงียบแล้วก็คือรู้แล้วว่าเขาจะมาดุเราอะเออแล้วเขาก็มานวดครับมานวดหลังตอนแรกมานวดหลังให้ครับเหมือนแบบมาเตือนเราอะเออมานวดหลังงึบงึบงึบอย่างงี้แล้วพอตอนหลังแบบเขาบีบเว้ยเขาเอาเนี้ยมือเงี้ยบีบคอพี่เงี้ยบึ๊บบึ๊บแล้วเงี้ยแล้วคือแบบแรงฝรั่งแล้วมือเขาใหญ่ไงซึ่งเขาก็บีบคอผมอย่างเงี้ยแล้วผมก็อ้อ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 คือแบบเจ็บอะคือแบบแรงฝรั่งอะมึงเข้าใจไหมพอเจ็บปุ๊บพี่ก็ร้องไงพอร้องเขาก็ไม่หยุดยิ่งบีบแรงเข้าไปใหญ่อีกพี่ก็แบบสะบัดออกงี้ปุ๊บแทงซอกสะบัดไปเงี้ยแล้วพี่ก็ว่าของมันวะสักพักเท่านั้นแหละมึงเชื่อไหมเขาแบบจับคอพี่อย่างเงี้ยกดปุ๊บลงกระโต๊ะอะคอกูอยู่เงี้ยไอ้เหี้ยแบบเราจับกดโคตรแรงอะพักพี่ก็ลุกขึ้นมาสะบัดพักกระเด็นปุ๊บเพื่อนพี่มาผลักจะต่อยกูง้างมันแล้วจับคอเสื้ออาจารย์อยู่เงี้ยจับแบบจะง้างต่อยอะแล้วเพื่อนห้ามครับตอนนั้นแบบฉุนจัดเลยอะเออคือแบบวิบจัดเลยผมบอกบอกกันแล้วว่าเป็นพฤติกรรมที่ไม่ดีนะครับน้องๆอย่าไปทำตามนะครับไอคนที่แบบเข้าไปผลักให้พี่อะคือไอวาทินครับคือเพื่อนพี่คือมานั่งอยู่ข้างข้างๆหรือข้างหลังพี่ไม่รู้พี่จำไม่ได้แล้วคือตอนนั้นแบบกูจะได้ต่อยแล้วก็จะส่องหนึ่งแล้วจะโดนลุมเซิงอะ <laughs> เออคือตอนนั้นแบบฉุนจัดเลยแต่ว่าก็ยังแบบเพื่อนก็ยังห้ามเอาไว้นะครับว่าเออไม่ต้องทำอะไรตอนนั้นถ้าแบบต่อยไปนะว่าโอ้โหมีเรื่องอะเรื่องใหญ่เลยคนเนี้ยผมบอกเลยว่าพี่อะผิดเองครับเพราะว่าพี่คุยแล้วก็โดนลงโทษก็เป็นเรื่องธรรมดาเออพี่ก็เข้าใจไงว่าวิธีการสอนของแกของเออต่างประเทศก็อาจจะเป็นอย่างนั้นไงแบบเด็กจะได้เชื่อฟังอะไรอย่างงี้แต่ว่าพี่ไงเป็นคนแบบใจร้อนอะไรเงี้ยเออก็เลยควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้ครับตอนนั้นก็เกือบเกือบมีเรื่องครับแต่ว่าก็ไม่ได้มีอะไรเขาก็ไม่ได้เอาเรื่องเลยนะก็ไม่ได้ไปบอกครูไม่ได้อะไรแล้วเขาก็เดินไปสอนตามปกติเลยแล้วก็เวลาผ่านไปก็สอนปกติครับผมกับแกก็ไม่ได้มีปัญหาเลยนะก็สอนปกติเลยก็แบบก็เหมือนเขาแบบเหมือนเขาก็เข้าใจเราด้วยมั้งเอออะไรเงี้ยเราก็เข้าใจเขาเหมือนกันก็ไม่ได้มีการทะเลาะอะไรกันต่อเขาก็สอนผมก็เรียนปกติแต่ว่าผมก็จะแบบคุยน้อยลงแล้วก็คือแบบก็เริ่มแบบเกรงใจเขาอะ ก็เริ่มแบบมีความเกรงใจเขาแล้วแล้วก็มาอีกเหตุการณ์ที่สองครับซึ่งเหตุการณ์นี้ผมขอบอกเลยว่าแบบโอ้โหกูโคตรทรมานอะกูทรมานจัดเลยอะตอนนั้นอะซึ่งเหตุการณ์ในวันนั้นใช่ไหมคือพี่อะไปนั่งกับไอ้เกียรติครับปกติอะพี่จะไม่ได้นั่งกับไอ้คนชื่อเกียรตินี่นะแล้วคราวเนี้ยไอ้เกียรติอะมันก็เป็นแบบเพื่อนที่แบบชอบคุยอยู่แล้วเข้าใจไหมชอบคุยอะแล้วพี่แบบโหบวกกับพี่ด้วยก็กลายเป็นแบบแม่งยิ่งคุยกันเข้าไปใหญ่เลยแบบเข้าขากเลยคนเนี้ยเสียงดังเลยครับเหมือนเดิมคราวนี้อาจารย์เดวิดก็เหมือนเดิมครับเรียกผมสองคนไปหน้าชั้นเรียนเขาก็ให้ตอบคำถามครับที่เขาสอนพี่สองคนก็ตอบไม่ได้ครับ <laughs> ก็เรียบร้อยครับโดนทำโทษครับวิธีการทำโทษของแกคราวนี้ก็ไม่ได้แตะตัวผมเลยนะไม่ได้แตะตัวผมไม่ได้แตะตัวเพื่อนผมเลยแต่ว่าเขาจะให้พี่อะวิดพื้นครับวิดพื้นแบบมึงเข้าใจไหมวิดพื้นแบบทหารนะแต่ไม่ใช่วิดพื้นธรรมดานะมึงเชื่อไหมกูวิดไปกี่ทีอะเกือบพันทีไอชิบหายกูวิดทั้งคาบอะวิดอยู่นั่นแหละแม่งวิดวิดตอนแรกแม่งก็ฟิตไงนึกว่าจะให้วิดแค่แบบไม่กี่ทีว่าทำไมเขาไม่ให้กูหยุดสักทีวะแล้วผมก็ถามว่าอาจารย์จะให้ผมวิทย์กี่นาทีเนี่ยเขาก็ทำหน้างงๆไงเบอร์เหมือนกับฟังไม่รู้เรื่องอ่ะผมก็ให้เพื่อนผู้หญิงถามครับว่าต้องให้วิทย์กี่ทีเขาบอกว่าให้วิทย์ไปเรื่อยๆครับโอ้โหให้กูวิทย์ทั้งคาบกูวิทย์อยู่นั่นแหละมึงเชื่อไหมวิทย์จนหมดคาบอะวิทย์พื้นแบบแรงกูแบบไม่มีแล้วกูต้องวิทย์กูนอนกูลงไปนอนอะนอนปุ๊บเขาก็ให้กูลุกขึ้นมาแล้วก็ให้กูวิทย์ใหม่โอ้โหผมไก่เกียรตินี่คือแบบจะตายอะบอกเลยว่ากูจะตาย <laughs> ซึ่งตอนนั้นพอวิทย์เสร็จปุ๊บเขาเนี้ยอาการมันก็ยังไม่ได้ออกหรอกครับว่ามันจะเจ็บหรือจะอะไรเงี้ยมันก็แบบปกติเฮ้ยแต่พอวันต่อมานี่แหละตอนเช้าอะรู้เลยครับว่าโอ้โหแม่งเป็นอะไรที่แบบโคตรทรมานมึงเข้าใจแบบอาการแบบเหมือนคนแบบไปเล่นเวทมาไหมยกเวทหรือไปเล่นกีฬาวิ่งอะไรมาแล้วมันก็จะแบบอาการล้าที่ขาหรือเขาเรียกกันว่าดอมอาการดอมแขนพี่ตรงเนี้ยหลังแขนตรงเนี้ยยันเหลามันเนี้ยมันยันปีกเนี่ยตรงเนี้ยมึงเชื่อไหมโคตรปวดเจ็บจัดแบบมันล้าแบบล้าสัสๆไม่รู้ว่าจะมันล้ายังไงคือพี่ยกแขนไม่ได้เลยยกแขนขึ้นมาอย่างเงี้ยไม่ได้ครับจะยกแขนขึ้นมาเขียนหนังสือไม่ได้คือแขนพี่อยู่แต่อย่างเงี้ยเนี่ยอยู่แต่อย่างเงี้ยทำอะไรไม่ได้เลยอะยกมาเงี้ยเนี่ยยกแค่เนี้ยไม่ได้ครับคือแบบโอ้โหโคตรทรมานเลยตอนนั้นนะแล้วพี่ก็ไม่ได้ไปบอกแม่ไม่ได้บอกอะไรนะซึ่งพี่เป็นคนที่แบบถ้าเราผิดเราก็จะไม่ไปฟ้องใครคือเราผิดจริงยอมรับว่าเราผิดเออแต่ว่าถ้าแบบเราไม่ผิดอย่างเงี้ยแล้วครูมาลงโทษอันนั้นอะคือไม่ยอมครับแต่อันนี้คือแบบเราผิดเราก็ต้องยอมรับความผิดไปแต่ว่า มีอยู่ครั้งหนึ่งเว้ยอันนี้ขอนอกเรื่องหน่อยแล้วกันนะตอนประถมอันนี้ขอเล่านอกเรื่องหน่อยมีคุณครูท่านหนึ่งคือเขาเป็นสลิมเว้ยแล้วคราวเนี้ยเข้ามาตีพี่ด้วยเหตุผลที่ว่าพี่ไปถามเขาครับว่าคุณครูเป็นเสื้อแดงเหรอมึงเชื่อไหมแล้วเขาก็มาตีผมครับตีแบบปักปักปักสามทีกลางหลังซึ่งพี่อ่ะจะมาเล่าให้ฟังใน อี พี หลังแล้วกันนะอ่ะกลับมาเรื่องเราแล้วกันกลับมาที่อาจารย์เดวิดซึ่งตอนนั้นตื่นมามันก็ปวดแขนล้าหมดเลยยกแขนทำอะไรไม่ได้เลยซึ่งเราผิดเราก็ยอมรับครับว่าเราผิดเราโดนทำโทษก็คราวนี้ครับผมไปที่โรงเรียนคือผมไกลเกียรติอะแขนแม่งห้อยเงี้ยตื่นมายังกับคนแขนขาดเหมือนกูคนไม่มีแขนอะ โอ้โหทรมานเลยจะทำอะไรก็แบบลำบากผมแบบยกแขนไม่ขึ้นเป็นอาทิตย์อะเป็นอาทิตย์เลยนะครับเขียนหนังสือไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ตอนนั้นผมเรียนข้างกับไอจอนครับผมต้องให้ไอจอนแบบคอยดัดแขนอย่างเงี้ยให้คอยทำเงี้ยโอ้โอ้ไอจอนดัดแขนนั่นแหละโอ้โอ้อยู่เงี้ยผมกับไอเกียร์ต้องให้แบบเพื่อนคอยดัดแขนแบบโอ้ยจอนจอนช่วยหน่อยช่วยหน่อยโอ้โหแม่งโคตรทรมานซึ่งใครแบบเล่นเวทมาหรือใครออกกำลังกายอ่ะจะแบบเข้าใจเลยครับว่าอาการดอมอ่ะมันเป็นยังไงคือมันจะเจ็บๆที่กล้ามเนื้อมันจะล้าๆเออประมาณนั้นนะครับแล้วแบบของผมนี่แบบมันโคตรล้าแบบล้าสัสๆ <laughs> ไม่เคยล้ามาอะไรขนาดนี้มาก่อนเลยขนาดพี่เบนเพสนะไอ้เหี้ยสี่สิบห้าสิบโลยังไม่เคยล้าเท่านี้เลยเว้ยเออแต่อันนี้แบบโอ้โหแม่งโคตรทรมานเลยแล้วก็พอพี่เรียนกับแกจบไปตอนนั้นก็เทอมแรกแล้วพอเทอมที่สองก็ไม่ได้เรียนกับแกแล้วก็จะไปเรียนกับของเออคุณครูคุณครูไทยอ่ะแล้วก็คือสมัยก่อนนะจังหวัดพี่อ่ะมันก็จะมีฟุตบอลครับเป็นฟุตบอลจังหวัดนี่แหละชื่อว่าเพชรบุรี เอฟ ซี เออซึ่งตอนนั้นอ่ะใครอยู่จังหวัดพี่นะก็น่าจะจำได้ครับเคยมีทีมฟุตบอลของจังหวัดอยู่ครับแต่ว่าตอนนี้ไม่มีแล้วเออซึ่งตอนนั้นอ่ะผมอ่ะชอบไปดูฟุตบอลครับแล้วก็จะไปดูกับพวกพี่ๆแถวบ้านมีวันหนึ่งผมก็ไปดูฟุตบอลตามปกตินี่แหละแล้วคราวนี้ครับผมเจอพี่ผมนั่งอยู่กับอาจารย์เดวิดเว้ยแล้วซึ่งตอนนั้นผมก็งงเอ้าไอ้พี่กูพูดภาษาอังกฤษเป็นด้วยเหรอวะเออซึ่งตอนนั้นนะผมรู้ไงว่าพี่ผมพูดภาษาอังกฤษไม่เป็นแล้วผมว่าจะไปคุยกันรู้เรื่องได้ไงว่าผมเห็นเขานั่งคุยกันแบบสนิทเลยผมก็เลยเข้าไปถามพี่ผมว่าพี่พี่รู้จักเดวิดด้วยเหรอพี่ผมก็บอกรู้ดิเนี่ยไอ้นี่มันชอบดูบอลมาดูกับพี่ประจำอ่ะพี่ก็ถามอ้าวแล้วพี่คุยมันรู้เรื่องเหรอพี่ผมก็บอกว่ารู้เรื่องดิมันพูดไทยชัดแจ๋วเลยอ่ะซึ่งตอนนั้นผมก็อ่ะพูดไทยได้เหรอวะตอนนั้นผมก็งงว่าเอ้าเฮ้ยทำไมพูดไทยได้ทำไมไม่รู้หรือว่าตอนตอนนั้นที่สอนพี่ใช่ไหมเขาไม่เคยพูดภาษาไทยเลยเว้ยเวลาพี่พูดภาษาไทยอะไรกับแกนะเขาก็จะทำหน้างงๆอ่ะเหมือนฟังไม่รู้เรื่องอ่ะเออคือแบบตอนนั้นพี่ก็เลยรู้แล้วครับว่าอ๋อรู้แล้วสาเหตุที่มันจับคอพี่กดลงโต๊ะอ่ะคืออะไรก็คือตอนนั้นที่พี่สะบัดมือแกออกแล้วพี่ก็ด่าแกว่ามันเป็นวะเอออันนั้นแหละคือเขาฟังออกครับเขาก็เลยโกรธไงจับคอกูกดลงโต๊ะพี่เพิ่งมารู้ตอนหลังครับอ๋อมันพูดไทยได้ครับสรุปฝรั่งเหลี่ยมครับ <laughs> สรุปแกเหลี่ยมครับแกเหลี่ยมพี่ทำเป็นแบบอืมแม่งพูดภาษาไทยไม่ได้ฟังภาษาไทยไม่ออกที่ไหนได้คุยภาษาไทยป้อเลยแล้วพี่ก็ได้เข้าไปทักทายแกเว้ยก็เดินเข้าไปบอกว่าอาจารย์เดวิดสวัสดีครับผมก็หวัดดีเขานะเออเขาก็หวัดดีแบบทำหน้างงๆอ่ะเหมือนจำไม่ได้ผมก็เลยถามครับที่อาจารย์ให้ผมวิดพื้นไงอะไรเงี้ยผมก็บอกเขาว่าอ๋อก็จำได้แล้วจำได้แล้วเออแล้วเขาก็ยิ้มแย่ๆครับ ผมก็บอกเออสวัสดีครับผมไม่ได้อะไรแล้วครับอะไรผมก็ต้องคุยกับแกครับคุยกันแล้วก็นั่งดูบอลกับแกไปซึ่งผมก็ไม่ได้โกรธแกนะครับเขาก็ไม่ได้โกรธผมอะไรเหมือนกันก็นี่แหละครับก็จะเป็นเหตุการณ์ที่พี่มีเรื่องกับอาจารย์ต่างชาติครับซึ่งตอนนั้นมันอยู่สมัยเด็กและสมัยมสามนะเออแต่พี่เขาบอกนะว่าพฤติกรรมนี้ห้ามทำตามนะครับมันมันมันไม่ดีอะเออเป็นเด็กเหี้ย <laughs> อย่าไปทำตามนะครับเป็นพฤติกรรมไม่ดีเรามีเรื่องกับคุณครูเนี่ยมันนั่นแหละนะมันก็คุณครูเขาก็สอนเราอ่ะเออเขาก็ทำตามหน้าที่อ่ะเราทำไม่ดีก็โดนลงโทษก็ต้องยอมรับผิดไปนะครับอ่ะนั่นแหละก็สำหรับคลิปนี้นะครับถ้าน้องชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับก็สำหรับคลิปนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนนะครับก็ตอนนี้เที่ยงคืนจะตีหนึ่งแล้วครับไปนอนดีฟ้าบ๊ายบายยาฮู